สร้างคุณค่าที่มากเพียงพอจนคนเข้าร่วม สร้างคุณค่าที่มากเพียงพอจนคนเข้าร่วม การจะเปลี่ยนพรอสเปคให้กลายเป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนั้น คุณจะต้องสร้างคุณค่าที่มากเพียงพอแก่พวกเขา ให้พวกเขาตระหนักในประโยชน์ที่จะได้รับ และวิธีการทั้งหลายก็ได้กล่าวมาแล้ว การเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องของคุณสามารถสร้างคุณค่าที่มากเพียงพอต่อผู้ที่จะกลายเป็นผู้ซื้อและผู้ที่จะกลายเป็นผู้จัดจำหน่ายอิสระหรือเรียกว่านักธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม คุณมีกฎเข้า ร่วมซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จดังต่อไปนี้ หนึ่ง อย่าบังคับกดดันอ้อนวอนหรือทำอะไรที่เป็นการฝืนใจคน อย่าบังคับกดดันอ้อนวอนหรือทำอะไรที่เป็นการฝืนใจคน เพราะ แม้ว่าบางคนอาจจะ ยินยอมคุณบ้างแต่มันจะไม่ยั่งยืนท่าทีของคุณควรเป็นใน ไปในลักษณะที่ว่าฉันปรารถนาอย่างยิ่งที่คุณ ได้เข้าร่วมกับเราแต่คุณต้องทำด้วยความเต็มใจ สอง หาวิธีให้คุณค่าแก่ ชีวิตของพรอสเปคทั้งที่ จะเป็นลูกค้าและผู้จำหน่ายอิสระ หาวิธีให้คุณค่าแก่ชีวิตของพรอสเปคทั้งที่จะเป็นลูกค้าและผู้จัดจำหน่ายอิสระ ทำให้เขารู้ว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ และหากพวกเขาเข้าร่วมก็ประสบความสำเร็จด้วย พรอสเปคต้องรู้สึกว่าวันนี้โชคดีจังเลยที่ได้เข้าร่วม เพราะมันเป็นของขวัญจริงที่จริงๆที่คุณแบ่งปันให้กับพวกเขา การสร้างคุณค่าแท้ๆ การสร้างคุณค่าแท้ การที่คุณจะประสบความสำเร็จในการทำให้คนอื่นๆเข้าร่วมกับคุณได้นั้น คุณต้องสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้แก่พวกเขา พวกเขารู้สึกได้ไหมว่าคุณกำลังให้โอกาสบางอย่างที่น่าตื่นเต้นมาก ให้พวกเขาได้สำรวจค้นคว้า ขั้นต้นคุณต้องตรวจดูความเชื่อของคุณเสียก่อน ขั้นต้นคุณต้องตรวจดูความเชื่อของคุณเสียก่อน คุณภาคภูมิใจไหมที่คุณรู้สึก ไขว้ เขิน คุณภาคภูมิใจไหมที่คุณรู้สึก ขวยเขิน คุณมองเห็นด้วยความมั่นใจไหมว่าบริษัทของคุณจะเป็นยานพาหนะนำคุณไปสู่ความรุ่งเรืองทุกๆด้านในระยะยาวจากนี้ไปอีกอย่างน้อย ห้าสิบ ปี คุณแน่ใจอย่างที่สุดหรือไม่ว่าสินค้าหรือบริการของคุณมีคุณค่าจริงๆ คุณแน่ใจอย่างที่สุดหรือเปล่าว่าคุณจะประสบความสำเร็จและก็จะช่วยให้คนอื่นๆประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันด้วย ถ้าคำตอบไม่ว่าข้อใดยังไม่เป็นบวก พรอสเปคของคุณก็จะสื่อรับได้ คำพูดของคุณอาจจะสวยหรู แต่พลังงานที่ถูกส่งออกมาอ่อนแรงมาก ฉะนั้นคุณต้องปรับตัวเองให้เข้าที่เข้าทางเสียก่อน วิธีการแก้ไขการขาดความเชื่อ วิธีการแก้ไขการขาดความเชื่อ ต้องทำให้ตัวเองมั่นใจว่าคุณค่าแต่ละด้านมีผลต่อข้อเสนอของคุณ ค้นคว้าวิจัยวงการธุรกิจเครือข่ายหรือที่เรียกว่า เอ็ม แอล เอ็ม คุณสามารถแยกจุดเด่นต่างๆของบริษัท รวมทั้งเกียรติภูมิและความสามารถที่จะส่งผลดีต่อชีวิตของผู้คน ออกจากบริษัทที่หลอกลวงและจะอยู่ได้ไม่กี่ปี ต้องให้แน่ใจว่าองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดของบริษัทเป็นไปตามสิ่งที่คุณสามารถภาคภูมิใจและเป็นตัวแทนได้ ทำความรู้จักกับสินค้าอย่างละเอียดทั้งคุณสมบัติภายนอกและภายใน เรียนรู้และ ได้รับประสบการณ์เพื่อ ให้คุณมีเหตุผลที่สามารถ แนะนำไปสู่ผู้คนถึงความยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าของธุรกิจ รู้ด้วยความแน่ใจว่าโอกาสสร้างรายได้คุ้ม สุดคุ้มกับการทำงานจริงๆ พูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงที่มีรายได้จนมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว เพื่อความมั่นใจในโอกาสที่คุณได้รับ และเมื่อคุณแน่ใจอย่างที่สุดแล้วว่าคุณตัดสินใจถูกต้อง คุณก็จะสื่อความเชื่อนี้ออกไปสู่คนอื่นด้วยพลังงานที่เข้มข้นอย่างมีศิลปะและ จังหวะจะโคน